สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเวฟเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะสนิทกันแล้วนะครับ กับคนนี้แล้วก็คนนี้นะ แล้วก็อีกคนหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดลดเลยไอ้เหี้ย นะ คนนี้เขาไม่อยู่บ้าน เดี๋ยวเราจะพิมพ์กลับบ้านกันนะ ก็วันนี้จะมาบอกนะว่าสร้างบ้านนะใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ สร้างบ้านสร้างฟาร์มใครจะมาซื้อของได้ฮะ มีเพียบครับ ไม่มีวันหมดนะฮะ ใครมาซื้อหมดก็สุดยอดเติบนะ <laughs> ในลาวนะ <laughs> สุดยอดเติบเลย แล้วเราก็มีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมครับ คือ creeper หนึ่งท่านนะ แล้วก็ตุ้มเกิดกลายเป็นโกโก้คันนะครับ ตอนนี้ แล้วคราวนี้เดี๋ยวนี่คือบ้านคุณผู้หญิงคนนั้นนะ นี่คือบ้านผมนะ เนี่ย นี่ สร้างใหม่ออกมาเป็นบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนป่าไม้นะฮะ แต่มันยังไม่โตเต็มที่ทุกต้นนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ในพื้นที่ของผมฮะสร้างเองหมดนะ ไม่มีใครช่วยสร้างฮะ สร้างคนเดียวนะครับ แถมบินไม่ได้ด้วย คิดดูจะลำบากขนาดไหนนะ ดูดูดู เดี๋ยวจะให้ดูจากมุมสูง นี่ เป็นบ้าน นี่ก็เป็นในบ้านนะ ใครอยากมาตกใจตัวเลย เฮ้ยใครต้องการจะทำอะไรก็มาบอกนะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูเพื่อนสร้างบ้านกันนะ ไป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 ทักทายเพื่อนๆนะครับ คุณไม่รู้จักชื่อ <laughs> อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวทักทายเพื่อนๆก่อนเฮ้ยเดี๋ยวดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวตำอ่ะ อ้าว ทักทายครั้งเดียว อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ คนต่อไปนะ นี่ก็คือเพื่อนในเฟซนะครับ ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน ต่อยหนึ่ง เฮ้ย เขาทักทายเยอะ สอง คนนี้ทักทายสองเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะ ก็อันนี้บ้านผมนะ เขาก็ให้ผมอยู่บ้านด้วย ไม่ใช่ครับ ผมให้เขาอยู่บ้านด้วย เออ ผมให้โปรเทค แล้วก็คนนี้ คนสุดท้าย สะพานนี้ทั้งสี่คนช่วยกันสร้างนะ เดี๋ยวจะให้เขาแนะนำตัวจะกี่ครั้งนะ เอาเฮ้ย เปิดก่อน เปิดก่อน เดี๋ยว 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 คนนี้ผมให้ดาบเพชรไปนะ หนึ่งแล้วนะ ทำอีก ทำอีก อันนี้ฮะ เห็นไหมดาบเพชรอะ อ้าว คนนี้ทำหนึ่ง คนนี้ทำหนึ่ง <laughs> เอ้ย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววันนี้ ไม่ได้มารีวิวอะไรนะ ก็ ใครอยากมาเที่ยวบ้านโอ้ย ปลา ปลาปักเป้า อยู่ในน้ำต้องรีบจับเหยื่อ ต้องรีบจับเหยื่ออยู่น้ำ โอ้ไม่ตายอีกมันยังอึดมันยังอึดอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษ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  โทษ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  ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ มันเสือกใส่ <laughs> ธนูอีก ไม่เป็นไรนะ ก็วันนี้แค่มารีวิวว่า ที่นี่ใกล้จะสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำพื้นที่ต่อขึ้น ทำอะไรอะรูปปั้นนะฮะรูปปั้นผมอยู่ข้างบน ขอประกาศนะใครต้องการจะหารายได้เสริมนะฮะ ให้มาทำรูปปั้นผมอยู่ข้างบนนะใครทำได้นะ ใครทำได้ครับอย่างสวยงามครับใครคิดว่าตัวเองทำได้แบบสวยๆนะ รับเงินมูลค่าไปเลยนะฮะผมให้ 80,000 ผมให้ 80,000 ไปเลยนะครับมีอุปกรณ์ให้นะครับ มีอุปกรณ์สร้างให้นะ แต่ ถ้าทำไม่เสร็จไม่จ่ายตังค์นะ ใครต้องการ นี่ที่อะไรเนี่ย โอ้ย นี่ก็เป็นโปรเจกต์เราจะพามาขุดเพชรกันนะครับนี่ก็เป็นเพชรที่ สกัดจากไม่รู้ครับ อันนี้ก็มาบอกแค่นี้แหละว่าบ้านผมก็จะสร้างเสร็จเดี๋ยว เพื่อนโอ้ยเพื่อนเผื่อคนที่มาเล่นใหม่ๆนะครับ ก็คงอาจจะงงเฮ้ย มันรีวิวตรงเนี้ยอยู่ตรงไหนวะบ้านมันอะสงสัยเขาปรับสมัยไม่ได้ปรับนะเดี๋ยวจะทำให้ดู เมื่อเราเกิดมาเราจะดูตรงนี้พี่มากได้2ตัวละ พี่มากพระโขนง นะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกที่นะ ที่ไปก็คือ โซนนี้ โซน อุ๊ยกระตุก โซน นี้ครับวาร์ปโซนบ้านนะ ก็มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมด นี่ก็เป็นโซนทุ่งหญ้าเข้าไปเลย มา แล้วคุณก็จะมาเจอกับร้านกิ๊กก๊อกนี่นะ ที่ขายอะไร แพงเกินนะอันนี้อะไรร้อยใครไปซื้อให้มึงนะ ขอโทษด้วยพูดคำหยาบ อ่ะไถ่โทษ ซื้อเลย โยนทิ้ง นะครับก็ ใครมาทำอะไรเนี่ย นี่ให้เราเดินมาอย่างนี้ มันก็จะเป็นทางขึ้น เดี๋ยวผมจะทำทางเอ้ยทำที่ขึ้น บนนะชั้นบนเดี๋ยวจะทำวันนี้เลยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ว่างนะครับก็เลยต้อง เดินขึ้นลำบากลำบากแบบนี้ก่อนนะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วฮะสวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยว บาย